สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้ช่องนิสารัตน์บายรัตจังก็มีตำแหน่งงานว่างมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากทางโรงพยาบาล มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ เนื่องด้วยโรงพยาบาลหลายจังหวัดเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นพนักงานราชการ และพนักงานจ้าง วุฒิการศึกษาระดับม.3 ม.6 ปวช ปวส และปริญญาตรี รับสมัครหลายอัตรา หลายจังหวัด มีรายละเอียดของตำแหน่งที่เปิดรับสมัครดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลศรีธัญญา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครมีดังนี้ 1. พยาบาลวิชาชีพ 4 อัตรา 2. นักจิตวิทยาคลินิก 1 อัตรา 3. นักกิจกรรมบำบัด 1 อัตรา 4. นักวิชาการพัสดุ 1 อัตรา 5. นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 1 อัตรา 6. นักเทคโนโลยีสารสนเทศ 1 อัตรา 7. นักสังคมสงเคราะห์ 1 อัตรา 8. นักโภชนาการ 1 อัตรา 9. นักจัดการงานทั่วไป 1 อัตรา 10. นักการประกอบอาหาร 2 อัตรา 11. พนักงานบัตรรายงานโรค 1 อัตรา 12. พนักงานประจำห้องยา 1 อัตรา 13. พนักงานช่วยเหลือคนไข้ 7 อัตรา 14. เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 2 อัตรา 15. เจ้าพนักงานธุรการ 2 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 มีนาคม พ.ศ. 2563 จังหวัดอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ตำแหน่งที่เปิดรับมีดังนี้ 1. นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2563 จังหวัดลำปาง โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครมีดังนี้ 1. นักวิชาการสถิติ 1 อัตรา 2. พนักงานช่วยเหลือคนไข้ 1 อัตรา 3. พนักงานเปล 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2563 จังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. นักกายภาพบำบัด 1 อัตรา 2. นักกิจกรรมบำบัด 1 อัตรา 3. นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 30 มีนาคม พ.ศ.
2563 จังหวัดอำนาจเจริญ โรงพยาบาลประทุมราชวงศา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข จำนวน 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน พศ 2563 จังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ จำนวนที่เปิดรับจำนวน 6 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ถึงวันที่ 31 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลศรีสะเกษ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. พนักงานบริการจำนวน 2 อัตรา 2. พนักงานซักฟอก เพศชายจำนวน 1 อัตรา 3. นักเทคนิคการแพทย์จำนวน 3 อัตรา 4. นักเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกจำนวน 3 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดนครสวรรค์ โรงพยาบาลตาคลี ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร นักวิชาการสาธารณสุข 2 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 8 เมษายน พศ 2563 โรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งแพทย์แผนไทย จำนวน 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน พศ 2563 จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์จำนวน 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 27 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดนครสวรรค์ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร เจ้าพนักงานพัสดุ 2 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 31 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลหาดใหญ่ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งเจ้าพนักงานเผยแพร่และประชาสัมพันธ์จำนวน 2 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 27 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. พนักงานผ่านและรักษาศพ 1 อัตรา 2. พนักงานประกอบอาหาร 5 อัตรา 3. ช่างฝีมือทั่วไป 1 อัตรา 4. พนักงานประจำตึก 4 อัตรา 5. เจ้าพนักงานเวชสถิติ 1 อัตรา 6. นักวิชาการพัสดุจำนวน 3 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 31 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการจำนวน 5 อัตรา 2. เภสัชกรปฏิบัติการจำนวน 1 อัตรา ช่างทันตกรรมปฏิบัติงานจำนวน 1 อัตรา เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม พศ 2563 จังหวัดยะลา โรงพยาบาลยะลา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์จำนวน 1 อัตรา เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม พศ 2563 ค่ะนั่นก็คือรายละเอียดของตำแหน่งงานว่างที่มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบในคลิปนี้นะคะสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม และยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเอง ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ